หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์พาดหัวใหญ่สุดๆแทบทุกฉบับบนแผงเช้านี้ไล่กันไปค่ะฉบับไทยรัฐพาดหัวใหญ่สุดๆศบคคลายล็อกเฟส 4แล้วอนุญาตกินเหล้าในร้านอาหารได้แล้วค่ะ เฟส 4มาแน่ๆเดือนมิถุนายนอย่างที่บอกนะคะค่ะฉบับไทยรัฐพาดหัวใหญ่สุดๆศบคผ่อนคลายเฟส 4อนุญาตกินเหล้าได้ในร้านอาหารนะคะค่ะ มวยกับบอล มาได้แต่ห้ามมีการเชียร์ นะอันนี้อ่ะ ของฉบับไทยรัฐพาดหัวใหญ่สุดๆเรื่องนี้ข่าวสดก็พาดหัวใหญ่สุดๆเรื่องนี้ เดี๋ยวของข่าวสดเอาของข่าวสดเรื่องเคอร์ฟิวข่าวสดเรื่องเคอร์ฟิวเดี๋ยวเอาเรื่องผ่อนปลนเฟส 4ก่อน ฉบับไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆ15มิถุนายนนี้ค่ะ วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะ15มิถุนายนผ่อนปรนเฟส 4วันจันทร์นี้15มิถุนายนผ่อนปรนเฟส 4ไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆ15มิยอคลายเฟส 4ลีดข่าวนี้ของไทยโพสต์บอกว่าคณะกรรมการเฉพาะกิจถก การผ่อนปรนเฟส 4จะมีผล15มิถุนายนนี้โดยวันศุกร์ก็คือวันพรุ่งนี้ศบคเขาประชุมใหญ่ทุกวันศุกร์ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ที่ประชุมศบคเคาะอนุมัติเป็นทางการก่อน พอเคาะอนุมัติเป็นทางการจบแล้วประกาศผล15มิถุนายนผ่อนปรนเฟส 4นะคะ ในที่สุดผ่อนปรนเฟส 4 15มิถุนายนมาแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังนะคะนี่ฉบับไทยโพสต์พาดหัวใหญ่สุดๆฉบับเดลินิวก็พาดหัวใหญ่สุดๆบอกว่า 15มิถุนายนเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศ15มิถุนายนเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศ คือเดลินิวพาดหัวแบบนี้แล้วว่าเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศแต่เรื่องของเคอร์ฟิว ต้องแยกออกจากเรื่องการผ่อนปรนเฟส 4ต้องแยกออกจากกัน เนื่องจากว่าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องราวของการเคอร์ฟิวนั้นเห็นบอกว่าจะเป็นการทดลองเลิกดูก่อน เป็นการทดลองเลิกดูก่อนแล้วก็รายละเอียดจริงๆยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ดังนั้นเดี๋ยวอ่านข่าวนี้เลยนะคะผ่อนปรนเฟส 4กับเรื่องราวของการยกเลิกเคอร์ฟิวเนี่ยนะคะค่ะ อมติชนก็พาดหัวใหญ่สุดๆ15มิถุนายนเปิดเฟส 4แน่นอนวันจันทร์นี้ แล้วก็จะทดลองเลิกเคอร์ฟิว15วัน นะคะ ของแนวหน้าก็พาดหัวใหญ่สุดๆคอเล่าเฮ เมื่อกี้เพิ่งพูดถึงดื่มเหล้าแล้วเสี่ยงเป็นมะเร็งตับอยู่เนี่ยเอ้าคอเหล้าเฮ ดื่มในร้านได้ ยกเว้นผับบาร์ จะทดลองเลิกเคอร์ฟิว15 วันนี่ก็เป็นฉบับแนวหน้าพาดหัวใหญ่สุดๆนะคะเพราะฉะนั้นไปดูข้อมูลข่าวสารอันนี้กันเลยนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขาจะได้รับทราบโดยทั่วกันนะคะเรื่องราวของผ่อนปรนเฟส4เมื่อวานนี้ พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบก ได้พูดถึงการผ่อนคลายมาตรการ ที่ผ่อนปรนอะไรต่างๆนี่แหละนะคะโดยเจ้าตัวบอกว่าในด้านของความมั่นคงตอนนี้เนี่ยเตรียมเสนอทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวทั่วประเทศเป็นเวลา15วัน ทดลองยกเลิกเคอร์ฟิว15วันก็คือ5ทุ่มถึงตี 3เนี่ย จะทดลองยกเลิกเคอร์ฟิว15วัน แต่การทดลองยกเลิกเคอร์ฟิวนั้นยังมีพรกฉุกเฉินอยู่นะจ๊ะเนี่ยล่ะค่ะ ทีนี้จะเป็นการทดลองเพื่อดูว่าประชาชนจะรับได้ไหมเมื่อมีพรกฉุกเฉินแต่ว่ายกเลิกเคอร์ฟิวไปนะ จะใช้ชีวิตเป็นอย่างไรจะขอให้มีการทดลองดูก่อนนั่นแหละนะคะ ส่วน สาเหตุที่คงไว้พรกฉุกเฉินเนื่องจากว่ากฎหมายปกติเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาควบคุมสถานการณ์การป้องกันแพร่ระบาด ได้ถึงแม้ว่าเรามีพรบโรคติดต่อก็ตามแต่ว่าพรบโรคติดต่อมันจะไปโยงกับหน่วยงานเช่นกระทรวงสาธารณสุขหน่วยงานเดียวแต่ถ้ามีพรกฉุกเฉินเนี่ยมันสามารถได้หมดเลยทุกหน่วยงานต้องลงมาช่วยกันดูหมดเกี่ยวกับโควิด -19 เนี่ยโรคระบาดเนี่ยทุกอย่างมันลงมาได้หมดดังนั้นพรกฉุกเฉินคิดว่ายังคงมีไว้ต่อไป แต่ว่าการยกเลิกเคอร์ฟิวจะทดลอง เลิก15วัน นะคะทดลองไปก่อน15วัน โดยบอกว่า แนวทางนี้จะเสนอต่อศบคพิจารณาก่อนนะคะค่ะ ส่วนอาจารย์วิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการเลิกคือการทดลองเคอร์ฟิว15 วันเนี่ย จะเริ่มทดลองวันที่15มิถุนายนนี้จนถึง30มิถุนายนอ้าว งั้นแสดงว่ายกเลิกเคอร์ฟิวเป็นการทดลองยกเลิกนะ เป็นการทดลองยกเลิกเคอร์ฟิววันจันทร์นี้นะคะ15มิถุนายน ซึ่งมาวันเดียวกับการที่มีการผ่อนปรนเฟส 4ด้วย นะคะค่ะโดยอาจารย์วิษณุบอกว่าจะ ทดลองเลิกเคอร์ฟิว15 วัน ตั้งแต่วันที่15มิถุนายนถึง30นี้นะ แต่อย่างไรก็ตามรายละเอียดในการยกเลิกหรือทดลองหรืออะไรยังไงเนี่ยมันต้องหารือกันก่อน เดี๋ยวต้องหารือกันให้เข้าใจกันทุกๆภาคส่วนก่อน นะแล้วจะเป็นอย่างไรค่อยว่ากัน โดยอาจารย์วิษณุบอกว่าคือฝ่ายความมั่นคงเนี่ยมีการมองเรื่องของพรกฉุกเฉินมองเรื่องของเคอร์ฟิว แต่อย่างไรก็ตามประเทศไทยณเวลานี้อาจารย์วิษณุบอกว่าประเทศไทยเวลานี้ ด้านสาธารณสุขนำมั่นคง ด้านการสาธารณสุขนำมั่นคงดังนั้นถ้ากระทรวงสาธารณสุขหรือว่าด้านงานสาธารณสุขมองว่าได้ ยกเลิกเคอร์ฟิวได้ทดลอง15วันแล้วยกเลิกต่อได้เนี่ยก็เอาก็ตามนั้นเพราะฉะนั้น ฝ่ายความมั่นคงเสนอแต่ต้องฟังเสียงจากหลายๆฝ่ายก่อนโดยเฉพาะฝ่ายสาธารณสุขนะคะอาจารย์วิษณุบอกแบบนี้นะค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันนะคะ ในเรื่องราวของการผ่อนปรนเฟส 4 เมื่อวานนี้นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศบคได้แถลงบอกว่า ที่ประชุมศบคชุดใหญ่วันพรุ่งนี้ 12 มิถุนายน พรุ่งนี้จะมีการหารือเกี่ยวกับมาตรการผ่อนปรนเฟส 4 แล้วโดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจสีแดง ที่เป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดค่อนข้างสูง นะ อันนี้ก็จะมีการพูดกันโดยแบ่งรายละเอียดเป็นดังนี้นะคะแบ่งเป็น3กลุ่ม กลุ่มสีแดงเขาบอกว่าแบ่งเป็น3กลุ่มได้แก่ 1 ผ่อนผันการใช้อาคารสถานที่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาหน่วยงานราชการและหน่วยงานในกำกับของรัฐ สามารถเปิดให้โรงเรียนนานาชาติแล้วก็สถาบันกวดวิชาเปิดการเรียนการสอนได้ แต่ให้มีมาตรการเสริมในการจัดระเบียบพื้นที่ให้นักเรียนโดยเว้นระยะห่าง 2. กิจกรรมเศรษฐกิจและการดำเนินชีวิต ให้ภัตตาคารสวนอาหารโรงแรมร้านอาหารสามารถจำหน่ายสุราแล้วก็นั่งดื่มในร้านได้ส่วนสถานบริการผับบาร์คาราโอเกะยังไม่ให้เปิดนะคะย้ำนะ ผับบาร์คาราโอเกะยังไม่ให้เปิดในเฟส 4นะคะแต่ทีเนี้ยร้านอาหารอนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ แต่งดกิจกรรมส่งเสริมการขายเช่นจะมาเชียร์เบียร์แบบนี้ไม่ได้ มีแต่อนุญาตให้ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้แต่จะมีบรรยากาศส่งเสริมการขายมีพริตตี้มาเชียร์เบียร์ มาโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมลดแลกแจกแถมผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ กิจกรรมเกี่ยวกับส่งเสริมการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นั้นทำไม่ได้นะคะ ผับบาร์คาราโอเกะยังไม่ให้เปิดนะคะค่ะ แล้วก็ ในส่วนของ เรื่องราวของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารอนุญาตดื่มได้นะคะแต่ว่า แน่นอนจะมาขายอะไรเป็นเรื่องเป็นราวโอ้โหมาเชียร์ซื้อนู่นนี่นั่นเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นอกจากดื่มได้เหมือนกับอาหารอย่างหนึ่งดื่มไปในร้านอาหารเสร็จแล้วก็จ่ายตังกลับบ้านก็เท่านั้นแหละค่ะจะมาอะไรเยอะแยะมากมายไม่ต้อง นะผับบาร์คาราโอเกะยังไม่ให้เปิดนะคะค่อนข้างชัดเจน แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะคะหมอทวีสินบอกว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยศูนย์เด็กเล็กสถานรับเลี้ยงเด็กเล็กรายวันศูนย์การเรียนสำหรับเด็กพิเศษแล้วก็สถานดูแลผู้สูงอายุรายวันเปิดแบบไปเช้าเย็นกลับ ให้เปิดแบบไปเช้าเย็นกลับได้ส่วนห้องประชุมโรงแรมศูนย์ประชุมศูนย์แสดงสินค้าสถานที่จัดนิทรรศการโรงมหรสพงานแสดงดนตรีคอนเสิร์ตเปิดได้แต่ต้องไม่หนาแน่นต้องจัดระเบียบ งานดนตรีงานคอนเสิร์ตแสดงได้แต่คนดูจะต้องมีการเว้นระยะห่างจัดระเบียบสวมหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์วัดอุณหภูมิทุกอย่างต้องมี จะมาเย่เฮ่โอ้ย FC คลั่งศิลปินแบบเบียดเสียดยัดเยียดถ่ายรูปแบบพารากอนไม่ได้นะคะค่ะอันนี้นะคะ เนี่ยห้องประชุมโรงแรมศูนย์ประชุมศูนย์แสดงสินค้าสถานที่จัดนิทรรศการโรงมหรสพงานแสดงดนตรีคอนเสิร์ตเปิดได้แต่ต้องมีการจัดระเบียบที่ดีด้วยนะคะ งานดนตรีการจัดคอนเสิร์ตเมื่อมีการร้องเพลง มันยังน่ากังวลเกี่ยวกับการกระจายสารคัดหลั่งในน้ำลาย เพราะว่าการแสดงดนตรีการร้องเพลงคอนเสิร์ตนักร้องร้องเพลงหน้ากากสวมร้องเพลงมันก็ลำบากมันก็ต้องเปิดหน้ากากในการร้องเพลง น้ำลายจากคนร้องเพลงเนี่ย เวลากรี๊ดกราดเนี่ยตะโกนเสียงกรี๊ดกราดน้ำลายออกมาก็เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 นะ อันนี้คงต้องให้คนจัดงานเนี่ยทำแผนควบคุมป้องกันโควิดให้ดี ให้คนจัดงานทำแผนป้องกันโควิด -19 ให้ดีนะคะค่ะ ท้องฟ้าจำลองเปิดบริการได้นะคะส่วนการขนส่งสาธารณะให้นั่งติดกัน2ที่นั่งเว้น1ที่นั่ง2ที่นั่งติดกันเว้น1ที่นั่งหรือไม่เกิน 70% ของความจุในรถ ส่วนกิจกรรมด้านออกกำลังกายการดูแลสุขภาพหรือสันทนาการในส่วนของกิจการถ่ายภาพยนตร์วิดีทัศน์และรายการทีวีสามารถเพิ่มคนทีมงานได้ จาก50คนให้เพิ่มได้ไม่เกิน150คนนะคะแต่เดิมเนี่ยผ่อนปรนให้คนไม่เกิน50คน ส่วนเฟส 4นี้อนุโลมผ่อนปลน ทีมงานในกองถ่ายไม่เกิน150คน แต่ผู้เข้าชมต้องไม่เกิน50คนเช่นบางรายการต้องมีคนชมอยู่ในห้องส่งมีเสียงปรบมือนั่นแหละคนในห้องส่งต้องห้ามเกิน50คนนะคะค่ะ ที่ผ่านมารายการทีวีมักจะใส่แต่ face shield face shield อย่างเดียวไม่สามารถป้องกันโควิด -19 ได้ ต้องมีหน้ากากอนามัยถึงจะปลอดภัยกว่า ดังนั้นถ้ามีแต่ face shield แต่ไม่สวมหน้ากากอนามัยก็ไม่เหมาะ รายการทีวีต้องมีการสวมหน้ากากอนามัยแล้วก็ face shield ปัญหาคืออะไร พิธีกรเวลาจัดรายการและมีคู่สนทนาเนี่ยให้เขาสวมหน้ากากอนามัยคุยกันนี่มันลำบาก ดังนั้นเขาก็ต้องสวม face shield มันเป็นอะไรแผ่นใสๆมันเห็นหน้าทั้งหน้าแต่มันยังพอป้องกันได้บ้าง ดังนั้นพิธีกรรายการทีวีก็นิยมสวม face shield กันมันจะได้เห็นหน้า เวลาประกาศเวลาพูดสนทนามันต้องมีปฏิสัมพันธ์เนี่ยมีปากหน้าตาขยับเขยื้อนมันเห็นหน้า ดังนั้นเขาจึงนิยมสวม face shield มากกว่าสวมหน้ากากอนามัยแต่โฆษกศบคบอกว่า รายการทีวีอย่าใส่แต่ face shield อย่างเดียวต้องให้สวมหน้ากากอนามัยด้วย งั้นคิดดูสวมหน้ากากอนามัยมานั่งอ่านข่าวมานั่งเป็นพิธีกรเนี่ยโอ้มันก็อึดอัดเหมือนกันนะมันก็ต้องหาวิธีคิดละค่ะจะป้องกันโควิด -19 อย่างไรนะคะค่ะ อันนี้ กิจการสปา ออนเซ็นก็พวกอาบน้ำอาบน้ำแร่แช่น้ำอุ่นเนี่ยนะคะกิจการสปาออนเซ็นอบตัวอบสมุนไพรอบไอน้ำเปิดได้ เฟส 4เปิดได้แต่ต้องจำกัดจำนวนคนเข้าไปใช้บริการ และต้องเว้นระยะห่างกัน ยกเว้นอาบอบน้ำขออภัยอาบอบนวดยังไม่เปิด อาบอบนวดยังไม่อนุญาตให้เปิด สรุปแล้วผ่อนปลนเฟส 4อาบอบนวดผับบาร์คาราโอเกะไม่ให้เปิด ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารได้ จัดดนตรีคอนเสิร์ตได้แต่ผู้จัดต้องทำแผนเป็นอย่างดี จะมาเบียดเสียดยัดเยียดกรี๊ดกราดร้องเพลงตะโกนน้ำลายเยอะแยะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิดอย่างนั้นไม่ได้ผู้จัดต้องทำแผนอย่างดีโอ้โหไม่ต้องไปจัดละมั้งอย่างนั้นไม่ต้องจัดมั้งไลฟ์สดอย่างเดียวหรือยังไงดีจัดคอนเสิร์ตเนี่ยนะคะค่ะ แล้วก็ ในส่วนอื่นๆ นะคะในส่วนอื่นๆพวกอะไรศูนย์เด็กเล็กเช้าเย็นกลับผู้สูงอายุเช้าเย็นกลับนะคะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ แล้วก็สวนสนุกสนามเด็กเล่นสระน้ำสระว่ายน้ำสาธารณะเปิดได้แต่ต้องมีพนักงานอยู่ดูแลให้คำแนะนำผู้ใช้บริการ บ้านบอลเห็นไหมที่เป็นสวนสนุกของเด็กๆในห้างอ่ะ ที่มีลูกบอลกลมๆเยอะๆที่เด็กชอบเล่นกระโดดลงไปอยู่ในกองลูกบอลเนี่ย บ้านบอลที่อยู่ในห้างยังไม่ให้เปิด พวกบ้านบอลที่ลูกบอลเยอะๆในห้างเนี่ยที่พ่อแม่พาลูกหลานเข้าไปเล่นเนี่ยมันอยู่ในตะข่ายแล้วก็มีลูกบอลเยอะๆมุดไปมุดมาอะไรอย่างเงี้ย ไม่อนุญาตให้เปิดนะคะศบคไม่ให้เปิดบ้านบอลในห้างสรรพสินค้าไม่ให้เปิดเพราะมันเสี่ยงต่อสารคัดหลั่งจะอยู่กับอุปกรณ์เครื่องเล่น อาจจะเกิดการหมักหมมของเชื้อโรคได้ สนามกีฬาประเภทกลางแจ้งโรงเรียนสอนศิลปะการต่อสู้โรงยิมสถานที่ออกกำลังกาย เปิดได้แต่ต้องไม่มีการแข่งขันนะคะ หากจะมีการแข่งขันจะต้องไม่มีคนเข้าชม เปิดได้แต่ไม่ต้องเน้นการแข่งขันแต่ถ้าจะต้องมีการแข่งขันอย่าเปิดให้มีคนเข้าชม สวนสาธารณะลานกิจกรรมเพื่อการออกกำลังกายที่เป็นการรวมกลุ่มเช่นเต้นแอโรบิกเปิดได้แล้วนะคะเฮียเม้งพี่ชัย ประธานชมรมเต้นแอโรบิกสวนสลานลม เปิดได้แล้วนะคะผ่อนปลนเฟส 4นะเต้นแอโรบิกสามารถเปิดได้แล้วเห็นไหมตามสวนสาธารณะตามห้างสรรพสินค้าโลตัสบิ๊กซีเนี่ยนะตอนเย็นมาเต้นกันเนี่ยดึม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 เนี่ย มารวมตัวกันเต้นได้ออกกำลังกายได้แต่ห้ามเกิน50คน และต้องเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ตู้เกมเครื่องเล่นหยอดเหรียญในห้างศูนย์การค้าศูนย์ community mall เปิดได้แล้วค่ะตู้เกมเปิดได้แล้วนะคะตู้หยอดเหรียญเปิดได้แล้วแต่เด็กเล่นต้องมีผู้ปกครองมาดูแล จำกัดการเล่น2ชั่วโมงต่อคนคือห้ามเกิน2ชั่วโมงตู้เล่นทั้งหลายห้ามเกิน2ชั่วโมง นอกห้าง คืออันนี้เปิดได้เฉพาะในห้างนอกห้างยังไม่ให้เปิดนะคะตู้เกม ตู้หยอดเหรียญนอกห้างไม่ให้เปิดพวกตู้เกมทั้งหลายนอกห้างไม่ให้เปิดในห้างอนุญาตเปิดได้ แล้วก็เล่นได้2ชั่วโมงต่อคนต้องมีผู้ปกครองดูแลเด็กๆด้วย นะ นั่นล่ะค่ะหมอทวีสินพูดค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าผ่อนปลนเฟส 4 15 มิถุนายนนี้วันจันทร์ที่จะถึงนี้ ถ้าเป็นทางการก็คือพรุ่งนี้ศบคประชุมใหญ่แล้วก็ประกาศเป็นทางการเมื่อวานนี้ถือว่าแจ้งให้ผู้ประกอบการรับรู้แล้ว ดังนั้นวันนี้ใครเห็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์คงรู้โดยทั่วกันแล้วค่ะว่าพาดหัวใหญ่สุดๆหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์บนแผงเช้านี้ผ่อนปรนเฟส 4มาแล้วไปเตรียมตัวกันได้แล้วนะจ๊ะ ใครทำมาหาเลี้ยงชีพธุรกิจอะไร วันจันทร์นี้เปิดตัวมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะวันจันทร์นี้นะคะ ร้านอาหารขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้วดื่มในร้านได้แล้วนะคะแล้วก็สระว่ายน้ำสวนสนุกสนามเด็กเล่นทุกอย่างได้หมดแต่ต้องมีการควบคุมดูแลให้ดีบ้านบอลในห้างห้ามเปิดตู้เกมในห้างเปิดได้แต่ผู้ปกครองต้องดูแลตู้เกมนอกห้างยังไม่เปิดนะคะแล้วก็ผับบาร์คาราโอเกะยังไม่เปิด อาบอบนวดยังไม่เปิด เต้นแอโรบิกเปิดแล้วนะคะวันจันทร์นี้เปิดเต้นได้นะคะห้ามเกิน50คนเว้นระยะห่างแต่ละคนด้วยค่ะ อ่ะตามนี้ในภาพรวมตามนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาประชุมก็ต้องแถลงเป็นทางการกันอีกรอบหนึ่งแต่เอาว่าแจ้งแบบนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการผ่อนปรนเฟส 4ไปเตรียมตัวกันได้แล้วค่ะสถานที่เตรียมพร้อมนะเพราะอย่างไรเขาก็ยังให้มีมาตรการคุมเข้มป้องกันโควิด -19 อยู่ดีแม้จะผ่อนปรนกันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ตามนะจ๊ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมขา ในส่วนอื่นๆเมื่อวานนี้นายแพทย์ธเรศ กรัศนัยระวิวงศ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการเปิดคลินิกแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนไทยประยุกต์ร้านนวดสปา ตอนนี้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข ได้ออกไปสุ่มตรวจตามสถานประกอบการร้านนวดสปาที่ผ่อนปรนเฟส 3ออกไปสุ่มตรวจมาบ้างแล้วเนี่ยนะคะ ก็ยืนยันว่าร้านนวดร้านสปานั้นยังต้องมีการควบคุมเอาให้อยู่ เพราะว่าการนวดสปาเนี่ยนะจะเป็นนวดแผนไทยหรือสปาเนี่ยมันใกล้ชิดระหว่างผู้นวดกับผู้ให้บริการ โอกาสติดเชื้อมันมี หมอธเรศบอกว่าต้องคุมให้อยู่ หากร้านค้าผู้ประกอบการใดที่เปิดนวดเปิดสปาไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานที่ออกมา ให้ผู้ว่าราชการจังหวัด มีอำนาจสั่งปิดร้านนวดมีอำนาจสั่งปิดสปาได้เลย ตอนนี้สังเกตว่าประชาชนตื่นตัวมาก มีการนัดหมายจองคิวไปนวดไปเข้าสปากันเยอะหลังจากผ่อนปรนเฟส 3กระทั่งไปสุ่มตรวจพบว่าร้านนวดร้านสปาโอ้โหคนมาใช้บริการกันแน่น คิวเต็ม จึงต้องเตือนให้ระมัดระวังป้องกันโควิด -19 หรือถ้าจะไปนวดตามบ้านก็ถือว่าเป็นอาชีพอิสระ ถ้านวดตามบ้าน กรมสนับสนุนบริการสุขภาพคงไม่ไปยุ่งเกี่ยวเพราะว่าบ้านใครบ้านมันเขาจะดูเฉพาะตามร้านนวดร้านสปาเท่านั้นที่เขาจะควบคุมมาตรฐานดูแลอย่างเต็มที่หน่อยนะคะ